อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนา อินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม วะตุบอะลัยนาอินนะกะอันตัตตะวาบุรเราะฮีมอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ ในหมู่มนุษย์ สังคมโดยรวมแล้วเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เปรียบเทียบกับ ดิน สามประเภท มนุษย์เนี่ยลักษณะ นิสัยใจคอการเชื่อถือการน้อมน้อมรับ การเชื่อฟัง ท่านนบีเปรียบเสมือนดินสามชนิด ซึ่งดินสามชนิดเนี่ยก็ยัง ยังคงอยู่ในหมู่มนุษย์ทั่วไป คิดว่าแน่นอนอย่างยิ่งก็ก็จะคงอยู่ในสังคมมนุษย์โลกนี้เนี่ยไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ ลักษณะสีฟ้า ลักษณะของมนุษย์สามประเภทเปรียบเสมือนดินสามประเภทเนี่ยก็จะคงอยู่อย่างนี้แหละ จงเลือก เป็นดิน ที่ดีที่สุดที่ท่านนบีบอกเอาไว้นั่นหมายถึงลักษณะของมนุษย์ที่ดีที่สุดที่ท่านนบีจะบอกต่อไปนี้ เป็นหะดีษที่มาจากท่านอบูมูซา รอฎิยัลลอฮุอันฮุ รายงานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิม ข้อเปรียบเทียบตรงนี้ เราลองดูซิว่าเราเนี่ย เป็นเสมือนดินชนิดไหน ที่ท่านนบีได้เปรียบเปรยเอาไว้ แล้วก็ข้อเปรียบเปรยแบบเนี้ยที่มันเป็นประโยชน์เนี่ยสามารถที่จะนำเอามาใช้กับเรื่องของการสอนศาสนาได้ นะครับในทุกๆเรื่องที่ท่านนบีได้เคยเปรียบเทียบเคยเปรียบเปรยเอาไว้ เช่นนบีเคยเปรียบเปรยนะครับว่าดุนยาเนี่ย ชีวิตดุนยาเนี่ยเหมือนกับอาหารชนิดหนึ่ง อาหารมื้อหนึ่งไม่ว่าท่านจะประดับประดาให้สวยหรูขนาดไหน จะแต่งแต้มปรุงอาหารด้วยรสเค็มรสหวานรสเปรี้ยวให้มันอร่อยอร่อยขนาดไหนประดับประดาด้วยผักด้วยผลไม้ให้มันสวยงามขนาดไหนก็ตามแต่ ท่านนบีก็บอกว่าลองดู สิ่งที่มันออกมาเนี่ย สิ่งที่มันจะกลายเป็นเป็นเป็นสิ่งนั้นเนี่ย มันเหมือนกันเลย คุณจะกินอาหารไม่ค่อยดีนักมันมันกลายไปเป็นอุจจาระกินอาหารอย่างดีรสชาติอร่อยสวยงามอย่างยิ่งมันก็กลายเป็นอุจจาระนี่คือดุนยา ที่หลงเหลือเอาไว้คือการงาน การงานไม่ว่าจะดีไม่ว่าจะชั่วก็หลงเหลืออยู่อันนี้คือข้อเปรียบเทียบที่นบีเปรียบเทียบเอาไว้เอามาดูนะครับดินสามชนิดที่นบีเปรียบเอาไว้เป็นยังไงเราจะต้องเป็นดินชนิดไหน ท่านนบีบอกว่ามาซาลูมาบะอาซานิลลาฮุบิฮิมินัลฮุดาวัลอิลกะมาซาลิลฆอยซิลกะซีรอัศาบะอัรฎอน อุปมาของความรู้ เรื่องของศาสนาเรื่องบัญญัติอิสลาม อุปมาดังน้ำฝน ความรู้ เรื่องของอิสลามเรื่องของบทบัญญัติเรื่องของกฎเกณฑ์ที่เป็นอิสลามเนี่ย อิสลามที่เป็นความรู้ทั้งหมดเนี่ยเปรียบเสมือนฝน ที่มันมีความอุดมสมบูรณ์ ที่เป็นฝนที่มันจะมีสิ่งต่างๆที่เป็นความดีอันมากมายเนี่ยมากับน้ำฝน ฝนนั้นท่านนบีบอกว่าอัลซอบะอารุดอนตกลงมายังพื้นโลกเนี่ย ตกลงมายังพื้นดิน อิสลามเหมือนน้ำฝนที่ตกลงมายังพื้นดินพื้นดินตรงนั้นท่านนบีต้องการที่จะเปรียบเทียบว่านั่นคือมนุษย์ น้ำฝนตกลงมายังแผ่นดินอิสลามลงมาสู่มนุษย์ ข้อเปรียบเทียบตรงนี้ น้ำฝนคืออิสลามแผ่นดินคือมนุษย์ ท่านนบีบอกว่า ดินเนี่ยมันก็จะมีสามชนิดด้วยกัน น้ำฝนอันอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันจะตกลงมายังพื้นโลกเนี่ยพื้นโลก มีสามชนิดด้วยกัน มินฮานากียะ กอบิละกอบิละติลมาฟะอัมบะละฟะอัมบะตะติลกะละ วัลอุชบัลกะซีร แผ่นดินที่ได้รับน้ำฝนอันอุดมสมบูรณ์เนี่ยชนิดหนึ่งนะมันเป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์เป็นดินที่อุ้มน้ำเป็นดินร่วนที่อุ้มน้ำแล้วหลังจากรับน้ำฝนแล้ว พืชพันธุ์ธัญญาหารทุ่งหญ้าอันเขียวขจีอย่างมากมายก็จะขึ้นจากแผ่นดินตรงนี้ แผ่นดินตรงนี้ท่านนบีจึงเปรียบเปรยว่าเป็นแผ่นดินเป็นดินที่ดีที่สุด ที่รับน้ำฝน รับน้ำฝนอุดมสมบูรณ์แล้วก็มันก็มีพืชพันธุ์ธัญญาหารหญ้าขึ้นอย่างเขียวขจีเลย วะกานัตมินฮาอาจาดิบอัมซะกะติลมาฟะนะฟะอัลลอฮุบิฮันนาสฟะชะริบูมินฮาวะซะกูวะซะรอู ตกลงมายังแผ่นดินอีกชนิดหนึ่งแผ่นดินตรงนั้นเนี่ยเป็นแผ่นดินที่มันเหนียวมันแข็ง เหนียวแข็งน้ำผ่านไปไม่ได้ และเผอิญที่ตรงนี้มันก็จะเป็นแอ่งเป็นบ่อเป็นห้วยเป็นหนอง น้ำนั้นก็จะถูกกักอยู่ในบริเวณห้วยคลองหนองบึงตรงนั้น เพราะดินใต้นั้นเนี่ยมันน้ำมันไปอีกไม่ได้แล้วมันก็จะขังอยู่ตรงนั้น แผ่นดินตรงนั้น อุ้มน้ำเอาไว้กักน้ำเอาไว้ นะหมายถึงรับอิสลามเอาไว้เนี่ย แต่ตนเองก็ไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวเองเพราะพืชพันธุ์ธัญญาหารก็ไม่ได้ขึ้น หญ้าที่เขียวขจีก็ไม่ได้ขึ้นแต่ว่า มีคนอื่น มีคนอื่นเนี่ยมาเอาน้ำไปใช้เอาน้ำไปบริโภคเอาน้ำไปเพาะปลูกเอาน้ำไปกิน ก็มีผู้คนอื่นเอามาใช้ไม่ว่าทั้งคนทั้งสัตว์มาใช้น้ำเป็นประโยชน์ตรงนี้ อันนี้เปรียบเสมือนบุคคลที่รับอิสลามเอาไว้ เรียนรู้อิสลามมีความรู้ในบัญญัติของศาสนา แล้วก็สอนผู้คนคนอื่นๆได้รับประโยชน์หมดเลยยกเว้นตัวเองเนี่ยไม่ได้รับประโยชน์จากอิสลามสอนเขาอย่างหนึ่งตัวเองปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งบอกให้เขาทำดีแต่ตนเองก็ไม่ได้ทำดีแปลว่าคนคนนี้รับอิสลามรู้อิสลามเข้าใจอิสลาม แล้วก็สอนอิสลาม คนอื่นได้รับประโยชน์หมดเลยแต่ตนเองไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากอิสลามเลย คนประเภทนี้ในสังคมใช่เราหรือเปล่าพี่น้อง โดยเฉพาะผมก็เตือนตัวเองมากๆเลยนะแล้วก็เตือน พี่น้องที่เป็นวิทยากรทั้งหลายเนี่ยเราเป็นดินแบบนี้หรือเปล่ารับน้ำเอาไว้ เป็นห้วยเป็นคลองเป็นหนองเป็นบึงเนี่ยรับน้ำเอาไว้คนอื่นๆมาเอาน้ำไปใช้หมดเลยมาได้รับประโยชน์จากน้ำฝนเหมือนกับท่านหรือเปล่าที่ คนอื่นมาเอาอิสลามจากท่าน คนอื่นมาเอาบัญญัติของศาสนาจากท่านคนอื่นมาเอาคำฟัตวาจากท่านคนอื่นๆมาถามท่านในสิ่งที่ไม่รู้แล้วท่านก็ตอบตรงไปตรงมาจากหะดีษจากกุรอานที่ท่านรู้ คนอื่นๆรู้อิสลามจากท่านได้ประโยชน์อิสลามจากท่านได้รับความเข้าใจในศาสนาอิสลามจากท่าน แต่อิสลามไม่ได้เป็นประโยชน์กับท่านเลยอันนี้ผมเตือนตัวผมเองนะ เตือนหนักเตือนตัวผมเองหนักมาก แล้วก็เตือนไปยังพี่น้องที่ เป็นผู้ที่ยอมจำนนต่อศาสนาของอัลลอฮ์ เป็นผู้ที่ไม่ได้อวดดีเป็นผู้ที่ มีใจน้อมรับคำเตือนตรงนี้เอาไปคิดพิจารณาดูคนอื่นๆได้รับอิสลามจากเราอย่างมาก แต่เราเอง ได้รับประโยชน์อิสลามที่เรารู้เนี่ยได้รับประโยชน์อะไรบ้างในการคิดในการปฏิบัติ อันนี้ประเภทที่สองของน้ำนะประเภทที่หนึ่งดินร่วนอัลฮัมดุลิลลาห์ดีมากตัวเองก็ได้ประโยชน์คนอื่นก็ได้ประโยชน์ด้วยอันที่สอง เปรียบเสมือนดินเหนียวดินแข็งที่เป็นห้วยคลองหนองบึงตนเองไม่ได้รับประโยชน์อะไรแต่ว่าคนอื่นมาเอาประโยชน์ไปนะ ดินประเภทที่สามพี่น้องครับอินนามาฮิยกีอาน กีอาน ลาตุมซิกุลมาวะลาตุมบิตุกะละ ดินอีกประเภทหนึ่งเปรียบเสมือนเป็นดินทรายพี่น้อง ดินทรายที่น้ำตกลงมาไม่กักน้ำด้วย แล้วก็น้ำก็ซึมลงไปอย่างรวดเร็วพืชพันธุ์ธัญญาหารที่จะขึ้นแบบเขียวขจีก็ไม่ขึ้นอาจจะขึ้นมาบ้างเล็กๆน้อยๆหลังจากนั้นมันก็ตายไป เป็นดินทรายที่ ได้รับน้ำฝนแล้วตัวเองก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไรคนอื่นก็มาเอาประโยชน์อะไรไปไม่ได้ เปรียบเสมือนคนที่ได้รับความรู้เรื่องอิสลามแล้วตัวเองก็ไม่ปฏิบัติแล้วคนอื่นก็มาสอบถามมาเรียนจากตนเองตนเองก็ไม่สอน ไม่บอกไม่ทำความเข้าใจทั้งสิ้น เรียนรู้อิสลาม ศึกษาอิสลามทำความเข้าใจในอิสลามตนเองก็ไม่ได้ปฏิบัติผู้อื่นก็เอาประโยชน์จากตนเองไม่ได้ ท่านนบีบอกว่ามนุษย์สามประเภทนี้ยังคงอยู่ในสังคมของเรา ยังคงอยู่ในสังคมของเราตราบจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ถามนิดนึงว่าเราเนี่ยเป็นดินประเภทไหนเป็นบุคคลประเภทไหนในสังคมที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เปรียบเทียบเอาไว้ ขอเรียกร้อง ตัวผมเองแล้วก็พี่น้องทุกท่าน พยายามที่จะคิดบริหารทำให้ชีวิตเนี่ย เปรียบเสมือนดินร่วน ที่อุ้มน้ำเอาไว้ แล้วก็เป็นประโยชน์ที่พืชพันธุ์ธัญญาหารได้ขึ้น อย่างเขียวขจี และเป็นประโยชน์ที่ผู้คนจะได้นำเอาประโยชน์จากพืชพันธุ์ธัญญาหารตรงนั้นเอาไปใช้ เพราะน้ำฝนไม่ได้ตกมาครั้งเดียว พอพืชธัญญาหารตรงนั้นถูกเก็บเกี่ยวไปเอาประโยชน์ไปแล้วปั๊บฝนมันก็ตกมาอีกมันก็ขึ้นออกมาอีกงอกออกมาอีก ประโยชน์ตรงนั้นก็จะเป็นของผู้คนที่ ที่เอามาใช้ประโยชน์โดยตลอดเป็นไปโดยตลอดนะครับ ซึ่งเหมือนอิสลามเนี่ย คนที่เป็นนักวิชาการคนที่เป็นผู้รู้เขาไม่หยุดยั้งหรอกในการที่จะเรียนรู้อิสลามต่อๆไป หาความเข้าใจหาความรู้นะครับเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสังคมเรียนรู้แล้วก็ในเวลาเดียวกันก็ให้ประโยชน์ตรงนี้กับผู้คน เราต้องเปรียบเสมือนดินร่วนพี่น้องคุณจะจบศาสนาไม่จบศาสนาไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญก็คือรู้เรื่องไหนเข้าใจเรื่องไหนแล้วเผยแพร่ บอกกล่าวตักเตือนเท่าเท่าที่เรามีความรู้เท่าที่เรามีความสามารถ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกอย่างนี้ไง บัลลิกูอันนีวะลาอายะ จงบอกสิ จากสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้รับความรู้จากฉันเนี่ยจงบอกไปจากฉันเนี่ยแม้ว่าจะมีความรู้ความเข้าใจเพียงอายะเดียวแต่ต้องรู้อย่างถูกต้องนะ รู้อย่างถูกต้องแล้วก็รู้แบบละเอียดรู้ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องบอกไปเลย เขียนเป็นข้อความบอก รู้รับรู้จากหะดีษบทหนึ่งแล้วไปอ่านดูแล้วโอ้โหความเข้าใจมันตรงนี้รู้บนพื้นฐานความเข้าใจที่มาจากสลัฟซอและห์รู้บนพื้นฐานความเข้าใจจากอุลามะที่อธิบายแบบตรงไปตรงมาพอรู้แล้วพอเข้าใจแล้วก็บอก บอกให้มันกระจายไป ซึ่งเดี๋ยวเนี่ยไอการกระจายข้อมูลข่าวสารที่เป็นความจริงเนี่ยอัลลอฮ์พี่น้องมันกระจายได้เร็วมาก พักเดียวมันกระจายไปสุดขอบฟ้าเนี่ยไปทางไลน์ไปทาง Facebook ไปทางอินเทอร์เน็ตไปทางเว็บไซต์ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นหน้าที่ของเราพี่น้องครับจงเป็นเสมือนดินร่วน อย่าเป็นดินที่รับน้ำกักเก็บน้ำไว้อย่างเดียว แล้วก็คนอื่นมาเอาประโยชน์หรืออย่าเป็นดินแบบดินทราย กักน้ำเอาไว้ก็ไม่ได้คนเอาประโยชน์ก็ไม่ได้ตัวเองก็ไม่ได้รับประโยชน์ แต่จงเป็นเสมือนดินร่วนที่มันอุ้มน้ำอุ้มน้ำว่าไม่มากนักพอเหมาะพอควรพืชพันธุ์ธัญญาหารน่ะขึ้นมา พอขึ้นมาแล้วปั๊บตัวเองก็ได้รับประโยชน์ในความชุ่มชื่นตรงนั้นแล้วคนอื่นก็มาเอาประโยชน์จากพืชพันธุ์ธัญญาหารที่มันงอกขึ้นมาเปรียบเสมือนเราเนี่ยรู้แล้ว รู้แล้วอย่าเก็บเอาไว้คนเดียวพี่น้อง รู้แล้วตนเองให้เป็นประโยชน์ด้วยปฏิบัติตามซะ ปฏิบัติตามแล้ววิธีที่จะบริหารให้เราเนี่ยได้ผลบุญมาก กับกว่าการที่เราปฏิบัติด้วยตัวเองก็คือบอกคนอื่น เห็นไหม เนี่ยมันเป็นวัฏจักรที่นบีสอนเอาไว้สุดยอดเยี่ยมยอดที่สุด เวลาได้รู้แล้วได้เข้าใจแล้วในเรื่องใดก็ตามแต่แล้วได้ปฏิบัติได้ถูกต้องอย่าเพียงพอที่จะได้รับผลบุญจากการปฏิบัติจากตัวเราเองเพียงเท่านั้น ต้องพยายามให้คนอื่นเขาปฏิบัติตามความดีที่เราสอนเขาผลบุญตรงนั้นกลับมาถึงเราด้วย ผลบุญของเขาก็ไม่ได้ลดหย่อนลงเลยด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัดดาลุอะลัลค็อยริกะฟาอิลิฮินบีได้สอนเอาไว้ตรงนี้เนี่ยผู้ศรัทธาถ้าตระหนักให้ดี ตึกตองดูให้ดีเขาจะไม่อิ่มใจในการที่จะได้ทำความดีเพียงคนเดียวแล้วอิ่มใจกับการได้รับผลบุญจาก ผลงานของคนเพียงคนเดียว หรือผลงานของเขาเพียงคนเดียวเขาจะไม่อิ่มใจครับ เขาจะพยายามให้คนอื่นได้ปฏิบัติตามความดีดังที่เขาได้ปฏิบัติด้วยผลบุญตรงนั้นกลับมาถึงเราด้วยด้วยการสอนเขา บอกเขา แนะนำเขา ให้ได้รู้ให้ได้เข้าใจเหมือนดังที่เรารู้เราเข้าใจแล้วให้เขาได้ปฏิบัติเหมือนดังที่เราได้มีโอกาสได้ปฏิบัติเขาปฏิบัติอัลลอฮ์ให้ผลบุญกับเขาเต็มๆและอัลลอฮ์ก็ให้ผลบุญอย่างนั้นนั่นแหละอีกเท่าหนึ่งย้อนกลับมาถึงตัวเรา ย้อนกลับมาถึงตัวเรา เราไปละหมาดที่มัสยิด เผอิญ เดินไปเนี่ยเฮ้ย สอนแล้วไปละหมาดกันดีกว่าเฮ้ยอิสมาแอนไปละหมาดกันดีกว่า ชวนไปอีกสองคน รู้ไหมการละหมาดของเราในครั้งนั้น ได้ผลบุญจากการละหมาดของเราได้ผลบุญจากการละหมาดของซอนและได้ผลบุญจากการละหมาดของอิสมาอีลด้วยทำไปทำมาเราได้สาม สมมติว่าของเราได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยที่ปฏิบัติของคนคนอื่นมาถึงเราด้วยหนึ่งร้อยที่ปฏิบัติของคนคนนี้มาถึงเราด้วยเราสามร้อย นั่นคืออัดดาลุอะลัลค็อยริกะฟาอิลิฮิ ชี้แนะให้คนอื่นทำความเข้าใจให้คนอื่นได้ทำความดีเหมือนดังที่เราได้ทำความดีบนพื้นฐานของความถูกต้องเราได้เหมือนดังที่เขาได้ ไม่ได้คนที่เป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงเนี่ยเขาจะไม่ภูมิใจ หรือจะไม่อิ่มใจจากการทำความดีที่เป็นผลงานของตัวเองเพียงเท่านั้นต้องได้ความดีจากคนที่เขาสอนด้วยนั่นคือหนทางที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้เพราะฉะนั้นรู้อะไรเข้าใจอะไรแล้วพยายามบอกคนอื่นนะครับเราก็จะได้รับผลบุญดังที่เขาได้รับนะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
أذكار الصباح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
من قالها حين يصبح أجير من الجن حتى يمسي.
اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي.
أذكار الصباح.
เตรียมพบกับอีเวนต์ใหญ่จังหวัดนราธิวาส เตรียมพร้อมสำหรับการปลุกพลังแห่งศรัทธาในหัวใจไปด้วยกัน กับงานกุรอานีญันนะตี กุรอานของฉัน สวรรค์ของฉัน ยี่สิบห้า เมษายนนี้ เที่ยงวันยันเที่ยงคืน ณ สวนหลวงรห้า เทศบาลเมืองนราจังหวัดนราธิวาส ติดต่อจองร้านค้าโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สี่ สี่ สอง สอง และสนับสนุนเราได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สอง แปด แปด สี่ ให้กุรอานนำใจ มีสวรรค์เป็นปลายทาง แล้วพบกัน อินชาอัลลอฮ์
หลายคนสงสัยว่า White Channel มีสิทธิ์รับซะกาตหรือไม่ ถ้ามีสิทธิ์จะอยู่ในจำพวกไหน คำตอบก็คือ White Channel มีสิทธิ์ในการรับซะกาตได้ครับ โดยบุคคลที่มีสิทธิ์รับซะกาตมีทั้งหมด แปด จำพวกได้แก่ หนึ่ง คนยากจนหรือฟะกีร สอง คนขัดสนหรือมิสกีน สาม ผู้ทำหน้าที่รวบรวมซะกาต สี่ ผู้ที่บรรดาหัวใจของเขาฝักใฝ่ต่ออิสลามหรือมุอัลลัฟ ห้า เชลยหรือทาส หก ผู้มีหนี้สินล้นพ้น เจ็ด ทำงานในหนทางของอัลลอฮ์หรือฟีซะบีลิลละห์ และ แปด ผู้เดินทาง ซึ่ง White Channel อยู่ในจำพวกที่ เจ็ด นั่นก็คือฟีซะบีลิลละห์หรือองค์กรที่ทำงานในหนทางของอัลลอฮ์ ซึ่งการพยายามทำงานที่รอบด้านครอบคลุมทุกความจำเป็นของสังคม ทำให้ White Channel ต้องแบกรับภาระต้นทุนที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วย โดยการสนับสนุนจากท่าน จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเรา
เจ้า มุฮัมมัด จงเอาส่วนหนึ่งจากทรัพย์สมบัติของพวกเขาเป็นทาน เพื่อทำให้พวกเขาบริสุทธิ์ และล้างมลทินของพวกเขาด้วยส่วนที่เป็นทานนั้น
ร่วมบริจาคช่วย White Channel ได้ที่ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย เลขบัญชี ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ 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 สาม สอง เก้า ชื่อบัญชีบริษัท ที เอ็น ดี มัลติมีเดีย จำกัด สาขาเดอะมอลล์บางกะปิ และธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง สาม ห้า ชื่อบัญชีบริษัท ที เอ็น ดี มัลติมีเดีย จำกัด สาขาราชเทวี
Sha sha da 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 sha da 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 Sha sha da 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 sha da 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 da
ขณะนี้คุณกำลังรับชม White Channel สถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้และรายการไว้ทุกรายการเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
أنت السلام منك السلام أنعم علينا بالسلام.
ได้จริง แจกจริง ฝาก สองพัน มีโอกาสเข้าร่วมจับรางวัลฮัจญ์อุมเราะห์ฟรี กับกองทุนธนาคารอิสลามธกส เปิดให้บริการรับฝากเงินรักษาทรัพย์วาดีอะห์สำหรับพี่น้องมุสลิม ให้มีโอกาสเดินทางแสวงบุญณนครมักกะห์ประเทศซาอุดิอาระเบีย ฝากทุกๆ สองพัน จะได้รับสิทธิ์จับรางวัลทันที หนึ่ง สิทธิ์ และนี่คือภาพบรรยากาศ สอง ปีที่ผ่านมา รางวัลทุนไปทำฮัจญ์สิบหกทุน รางวัลทุนไปทำอุมเราะห์สามสิบห้าทุน รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท ยิ่งฝากมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศ หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า ห้า แปด หก สอง ศูนย์ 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 สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า ห้า ห้า
ด้วยกับความภูมิใจกับโรงเชือดไก่มุสลิม ที่ได้รับใบอนุญาตจากกรมปศุสัตว์ ใจเผื่อแผ่ค้าสัตว์ปีก จำหน่ายไก่สดทั้งปลีกและส่ง บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดต่อ ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า เก้า ศูนย์ สาม สี่ บริหารงานโดยบังมินใจเผื่อแผ่
أنت السلام منك السلام أنعم علينا بالسلام.